ไม่มีกามากินแล้วบอกเลย เพราะเราไม่หุ่นไล่กาแล้วไงล่ะ เอ้ยเดี๋ยวต้องเอาของให้อาบิเกลก่อน ใช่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  แล้วก็เดี๋ยว พรุ่งนี้ รดน้ำบริจาคของเอาหน่วยไปทุบ สวัสดีครับ ผม Kumataro เอง อันนี้เราก็กลับมากับ Stardew Valley วันที่สิบนะครับผม อ่ะ ที่คลิปก่อนเล่นไปน้อย เพราะว่ามันเกิดเหตุสุดวิสัยหลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงรบกวนภายนอกหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็เลยถ่ายแป๊บเดียวแล้วก็ หยุดไป แต่รอบนี้เราจะมาแบบ จูจาย ไป พรุ่งนี้อากาศแจ่มใส ดวง โชคจะอยู่ข้างเจ้าแน่ จะมีวันไหนโชคอยู่ข้างบ้างวะเนี่ย เฮ้ยเอาไปเกลสองหัวใจแล้ว โอเค โอเค จำมาแล้วจำมาแล้ว อ่า ไปเกลสองหัวใจ วันนี้วันพุธ รดน้ำตกปลาทุบโหนด โอเค ก็เดี๋ยวเราต้อง จริงๆเราต้องไปหาหินทำ เราเคลียร์พื้นที่ข้างล่างก่อนด้วย เพราะว่าเราจะต้อง อ่า ปลูกสัตว์อะไรล่ะ อ่า ทำเล้าไก่ อืม เราต้องทำปศุสัตว์บ้างละ น้ำไม่พอ โอเค หมด แล้วก็เดี๋ยว คิดว่า อืม แต่ต้องดูโซนกัน ต้องดูโซน เออ ใช่ เดี๋ยวเราก็ต้องไอ้นี่ด้วยทำ Community Center เพราะว่า เราก็ลืมว่าเราปลด Community Center แล้ว อ่า ได้ไหมฉันไม่ลดน้ำฝั่งนู้นให้เสร็จไปเลยทีเดียวนะ งง งงตัวเอง แล้วให้ของครบหมดยัง เอาไปเกลให้แล้วเหลือรีอา รีอาน่าจะต้องเป็นแดนดิไลออน เอ้ย แดฟฟอดิล ไม่มี ไม่เป็นไร เดี๋ยว อันนี้ก่อน เขาเรียกอะไร อ่า เคลียร์พื้นที่ ด้านล่าง แต่ต้องทำขวานทำ ที่ ขวานเป็นขวานเหล็ก เพราะเราจะขุดไอ้พวกไม้นี้ออกด้วย เราเคลียร์พวกนี้ก่อนแล้ว อืม คือพื้นที่มันไม่เหมาะกับการทำ ไอ้นิสัตว์เท่าไหร่ แต่แบบ คิดไม่ออกเหมือนกันว่า จะวางไว้ไหนดี เดี๋ยวขอดูก่อน เนี่ยจริงตอนแรกกะจะเออไว้ข้างบนนี้หรือหรือดีไหม แต่แบบมัน ก็ต้องคุมล่างมาข้างล่างเลยถ้าเอาไว้ข้างบนนี้ อืม เพราะหญ้ามันโตได้น้อยอะ ถ้าพูดจากใจนะ หญ้ามันโตน้อยมากเลยตรงนี้ แต่ก็น่าทำดี มันน่าจะสวยอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็น ฟาร์มไก่ ไปยาวๆสัปดาห์นี้ต้องเก็บ daffodil ไว้เยอะหน่อย <coughs> เพราะว่า วันอาทิตย์เป็นเขาเรียกอะไรเป็นวันเกิดเฮลี่ หมด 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 หมดแบบไม่เหลือ ปลาไม่ต้องตกกันเลยทีเดียว ไปทำอาหารกัน เก็บกันเก็บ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 เออไม่ใช่นี่อันนี้เอามา เก็บอันนี้ แล้วก็ เอ่อหนึ่งสองสาม สองสองสอง ทำอาหารกิน ต้องเคลียร์ให้หมดกัน อย่างวันนี้เราต้องตกปลา หาเงินด้วย เนี่ยเดี๋ยววันนี้เรา เอาขวานไปทำ เป็นแบบ อ่าเขาเรียกอะไร copper เราก็จะได้ ตัดไม้ไวขึ้น แล้วเอ็นไปทางขวานี่คือเก็บถึงไหมเนี่ย อ๋อลืมไปเรามีแขวนในนี้ด้วยไอ้แขวนอะไรแหวน แหวน แม่เหล็ก แหวนอิริเดียมที่เราได้มา โชคดีเกิน โอเค เรียบร้อย คงต้องกินขนมปังแหละเพราะต้องตกปลา ขนมปัง อันนี้ อืม เราควรทำไอ้นี่เพิ่ม อ่า มันจะได้ไวๆ แล้วคุณเราทำสามอันเลยดิ จะได้ไวขึ้นอีก สามอันไปเลย แล้วก็เก็บหิน สามอันใช้สิบห้า นี่สามอัน โอเค เสร็จปุ๊บ เราก็กินขนมปัง แล้วก็เอาขวาน ไอ้นู่น โรบิน ไม้เราไม่พอป่ะ หิน ไอ้ไม้ไม่น่าปัญหา ปัญหาน่าอยู่ที่หินมากกว่า หินเราน้อยเกิน โอ้อยากทำทั้งขวานทั้งไอ้นี่เลยที่ขุด ทำขวานก็แล้วกัน อืม ถ้าเราทำที่ขุด ทำที่ขุดก่อนดีกว่า ทำทำทำเดี๋ยวทำที่ขุดก่อน เพราะว่าวันนี้เราไม่ได้ไปสองวันนี้เราจะไม่ได้ไป ขุดเหมืองแล้ว เราน่าจะไปตกปลา อย่างเดียว ไป แล้วก็โหนดไปทุบ ว่าไงเลวิส ฉันลืมวันเกิดนายนะขอโทษทีนะ <laughs> โหไม่สะอื้นนะ ฉันรู้ว่าเธอแบ่งเวลาส่วนหนึ่งให้กับศูนย์ชุมชนหลังเก่าแห่งนี้ การได้เห็นใครบางคน ยังห่วงใยสถานที่แห่งนี้อยู่มันดีจริงๆอ่ะลืมดูเลย อ๋อ อ่าเราเอาไอดีออนไปให้นี่กันดีนะ อืมเดี๋ยวเราก็ได้มาละ อันนี้เรามีเคฟแครอท อ๋อ นี่เป็นของตามฤดู อันนี้ไม้หินกับ hardwood ก็โอเค ของไม่ได้ยากเท่าไหร่นี่ green slime แปดตัว ไอ้รับมาแล้วลืมไปว่าไม่ลงเหมืองอะดิ โอ้โห เราก็ลืมไปดิ โอ้โห daffodil ข้างหน้าเลย ขอ เปิด node กัน เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอไอ้นี่กัน ดูว่าถ้าเราอัปเกรดใช้อะไร สองพันอ่าพอดีพอดี เดี๋ยว เปิด node แล้วค่อยอัปเกรด อืม แต่วันนี้ดวงแย่นี่หว่า อันนี้บริจาคได้ บริจาคได้ไหม ได้ อันนี้ก็ได้ อืม น่าจะบริจาคได้เยอะอยู่เพราะเราเราไม่ค่อยมีอะไร โอ้โห บาน อืม อันนี้มาก็ดี ขอเยอะเลยได้ไหมตัวนี้ ดินเหนียวนะ อุ้ย earth crystal โอ้ ได้ของบริจาคเต็มเลย เอ้ย อัปเกรดอุปกรณ์ เป็น copper pickaxe วันศุกร์ทำเสร็จ อุ้ยแอบบี้ แอบบี้มาห้องสมุดในวันศุกร์เอ้ยในวันพุธ โอเคจำไว้จำไว้ เอาเด้ของเยอะของเยอะ นี่ เอ้ย ของมีให้เยอะครับผม อ๋อฮะเต็มพิพิธภัณฑ์เลย ไหนเราลองมีอะไรบ้าง เอาไว้ปลูกตอน summer กับเครื่องอันนี้ โอเค เราให้ อ๋อ โอเค หมดละ เก็บ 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 อันนี้บริอันนี้ไปคอมพิวเตอร์ ใช่ใช่ไหมอ่า ใช่ใช่โอเค ไปคุยกับอาบิเกล ว่าไง Kumataro กำลังพักผ่อนจากการทำงานอยู่เหรอใช่ ฉันก็เหมือนกันเออไม่ก็ไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรเป็นพิเศษหรอกฉันแค่กำลังเข้าคลาสเรียนออนไลน์อยู่นะ นี่ออนไลน์เหรอ พวกเรามีโรงเรียนที่นี่แต่ฉันจะทำให้มันดีที่สุดเพื่อให้วินเซนต์และแจ๊สมีการศึกษาที่เหมาะสม เด็กๆควรจะรับโอกาสที่จะประสบความสำเร็จว้าวดีมาก แจ๊สเก่งคณิตศาสตร์การอ่านมากแต่อ๋อมีการเชิงลุก ขอไปด้วยได้ไหม ครับ เดี๋ยวปลาเราค่อยมาตกกัน เดี๋ยวเก็บของเก็บของขายกัน มีไหมมีไหมมีโอเค ชิ้นหนึ่งก็เอาบอกเลยตอนนี้ เดี๋ยวเราจะต้อง บริจาค Community Center โอเคได้ Daffodil ปกติมา อันหนึ่ง คนชอบ Daffodil เยอะมากเลยนะก็ดิ คุยกับมารู้หน่อยคุยกับมารู้หน่อย แล้วไม่มีของให้แต่คุยหน่อยก็ดี ฉันทำงานในคลินิกที่คลินิกของฮาวิในวันอังคารกับวันพฤหัส เขาบอกว่าเขาชอบที่มีฉันอยู่ช่วยในตอนที่อุปกรณ์การแพทย์ยังใช้งานไม่ได้ เป็นชาวไร่ง่ายกว่าเนื้อว่าไหม ถ้าในซาดีว่าใช่แต่ถ้าในความเป็นจริงนี่ มันก็ไม่ง่ายนะเอาจริงๆนะ อืม มันเหนื่อยนะมันร้อนด้วย นี่ เออขาดลีกกับ ไอ้นั่นอะสับปะรด ใช่ไหมมันน่าจะเป็นสับปะรดปะ เราเดินกลับจากด้านบนเรือเผื่อเจอของป่าเพิ่ม ไหนเอ่ยมีไหมโอ้ติดรั้ว อืม ไม่มี โอเค นะเก็บ เมล็ด นี้ไว้ แล้วก็ อันนี้เก็บไว้ อันนี้ขายขาย อันนี้ก็เอ่อเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ตัวนี้ประดับบ้าน ปึ๊บ โอเค ตกปลาเนี่ย โอ้โห เต็มเลยเต็มไปหมด เฮ้ย ไม่ต้องเทหรอกตรงนี้แหละ ถึงโอเค โอเค ชิ้นแรกมาก็หรูเลย อุ้ยช่องมันเริ่มใหญ่ขึ้นละ เริ่มตกง่ายขึ้น โอเคหมดละตรงนี้ ไป เราเดินไปทะเลต่อ เพราะว่าเราแวะเพราะว่ามันมีฟองน้ำนี่แหละ ถ้าไม่มีเราก็ไม่แวะหรอก เอาไงวิลเล่ เอ้ย นี่ดวงแย่จริงอะเนี่ยเว้ย อีเดียมมาแล้วปะ เฮ้ย อีเดียม อีเดียมดิ อีเดียมลงมาแล้ว ขออีกวงไหม ฮึบ เบ็ด โอเค หืม เสียงทะเล ชัด ปลามาหน่อย ปลามาหน่อย เอ้ย เอ้ย พรุ่งนี้อากาศแจ่มใส นี่อีกรอบนึง แม่หมดพอดีนะ ถ้าโยนอีกทีนี้น่าจะเผลอไป ไปได้เลย นอกคาสะพานนะ แรกๆแล้วก็สตามิน่าไม่ค่อยพอหรอก หลังๆเนี่ยโอ้โห เหลือแล้วเหลืออีก เหลือจนไม่รู้จะไปทำอะไร โอเค ไป อุ้ย อีเวนต์ของ ลินัส เฮ้ย ลีน่ามาคุยขยะ เฮ้ย เสียงเหมือนและคูณพวกนั้นมันมาอีกแล้ว พวกหนอนโสโครกเอ้ย ฮ่าฮ่า นายมาได้จังหวะเลย พอดีเลยพ่อหนุ่ม ช่วยคนแก่สักอย่างได้ไหม ช่วยเดินไปตรงมุมนั่นแล้วไล่พวกและคูณนั้น ให้ฉันทีได้ไหม พวกมันคอยจะรังควาน ขอบใจ และช่วยทำให้มั่นใจด้วยล่ะว่าเธอทำให้พวกมันหัวหดไปเลย พวกมันจะได้ไม่กลับไปอีก โอ้เวลีนา และคุณนั่นคือฉันเอง ขอโทษนะ ฉันเจออาหารที่ยังอุ่นอยู่มากมายในถังขยะพวกนี้น่ะ อาหารที่คงจะสูญเปล่าอยู่ตรงนี้ถ้าไม่มีใครเอาไป โอ้ย น้องสาลินัท เธอก็สิ่งชนะมันผิดไหม ไม่ใช่ทุกคนหรอกนะ Kumataro ที่จะมีชีวิตอยู่ได้อย่างคนทั่วไป เธอไม่รู้อะไรเลยว่าเธอเป็น ถ้าเธอเป็นฉันเธอรู้สึกยังไง ฉันไม่ได้ทำร้ายใคร ฉันแค่อยากใช้ชีวิตอยู่ในแบบที่ฉันต้องการก็เท่านั้นเอง มันผิดมากหรอ อืม เลือกข้อสองแล้วกัน save save ใจ ลินัส ขอบคุณนะ Kumataro ฉันรู้ดีว่าเธอเป็นคนที่จิตใจกว้างขวาง ฉันรู้สึกดีกับสิ่งที่ฉันทำ ยังไงฉันก็ไม่ได้ทำร้ายใครอยู่แล้ว โอ้แต่นายก็ควรรู้ว่ามันไม่ดีอะ กลับบ้านไปเถอะ ฉันสัญญาว่าจะไม่คุยถังขยะของจอร์จอีกแล้ว เธอบอกเขาได้เลยว่าเธอได้คุณไปได้แล้วอย่างถาวร อืม ดีมาก จอร์จจะได้สบายใจ อืม ใช่ ไม่คุยบ้านจอร์จแต่มาคุยของกัสแทน โอเค เดี๋ยวก่อน ฉันรู้ว่าเมื่อกี้นายทำอะไรอยู่ลินัส โอ้กัสอย่าไปดุน้องเลย ถ้าหากนายต้องการอาหารก็แค่บอก ฉันไม่อยากเห็นใครก็ตามในเมืองเพลิแกนต้องรู้สึกหิว เฮ้ย โอ้คนดีเกิน เอาไปสิตะกร้าให้เต็มไปด้วย บวบทอดให้นายโดยเฉพาะเลย อย่าลืมจิ้มน้ำจิ้มล่ะ เอาสิ เอาไปได้เลย โอ้ย กัสนี่คนดีจริงๆ ส่วนฉันน่ะไม่หิวว่าฉันแต่แต่ฉันน่ะหมดแรงอะดิ เบอร์ เอ้ยกัส ยังไม่ปิดร้านใช่ไหม ขอเช็คหน่อย ขอเช็คหน่อย ไอ้สตัฟฟิง ไม่มี ไม่มีก็ไม่สนครับ ไม่เป็นไรกัส เดี๋ยวหลังๆฉันก็จะมาซื้อสลัดบ่อยๆ เอาไปเอเรีย อันจริงคมทรจำของที่คนรักไม่ค่อยได้นะ นอกจากไอบิเกลเลย อย่างของลีอานี่เป็นสลัดใช่ไหม ง่ายๆ ของเฮลี่ก็จะเป็นเค้ก เอ่อ ของไอบิเกลก็จะมีปลาไหลอเมทีส ประมาณนั้น ส่วนของ อ่า ใครนะ ไอ เอมิลี่กับ กับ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 มารุก็จะเป็นทองอะไรประมาณนี้ เออ อาจารย์ไม่ผิดนะ ไอ้ได้เครื่อง recycle machine ละ อันเนี้ยเนี้ยเนี้ยของดี ต้องทำ ส่วน worm bin นี่ อืม อันเนี้ยเกือบดีนะ คือมันต้องเอาปลามาทำอ่ะ โอเค ได้เงินกลับคืนมาหน่อย เจ็ดร้อย อย่างไรก็มีเงินเข้าบ้าน พรุ่งนี้อากาศแจ่มใส เฮ้ย ดวงเป็นกลาง ไม่แย่ เคล็ดลับอะไรอ่ะ อ๋อหุ่นและกาวโอเค เกี่ยวกันละ อ่าแครอทตัวแล้ว มันและเกะกะจนมากเกินไป บ่อน้ำเก็บน้ำอ๋อเจ็ดสิบห้าก้อนแล้วก็เงินอีกพันหนึ่ง ขายตรงจัด ฉันนำควานโปรดหายถ้าคุณเจอมันส่งคืนได้เร็วที่สุดมีรางวัลสองร้อยห้าสิบ จี โอเคฉันรู้ว่าขวานอยู่ไหน ฉันเป็นคนขโมยเองไงล่ะอ๋อหยอกหยอก ก็แย่แล้ว เอาปลูกเลย แครอทเป็นสิ่งหนึ่งที่ ทำแล้วกำไร เวอร์มากช่วงต้นเกมแต่เสียดายไม่มีให้ซื้อ ถ้ามีซื้อคงรวยแล้วล่ะสามวันปลูกทีสามวันปลูกที น้ำหมด เดี๋ยวที่รีไซเคิลใช้อะไรเอ่ย โห iron เลยเหรอ รอต่อไป เดี๋ยวเรา copper copper เพราะว่าเราจะไปทำ ขวานต่อ ต่อจากไอ้ที่ขุดเลย คิดว่าวันนี้ก็น่าจะได้เงิน ถึง สองพัน อยู่ โอเค แล้วเราก็ อ๋อเรา ลืมไหมนี่ โอ้ โอเค โอเค น้ำหมดพอดีด้วย เดี๋ยวนะเราทำอะไรนะวันนี้อ่าเราจะไปเอาขวานให้ เอาขวานให้อ่า โรบิน มาไปเอาขวานให้โรบินกัน เงินสองร้อยห้าสิบเลยนะ อุ้ยแจ๊ด อีเหม็นจังเลย กริ๊งกริ๊ง ทำไมมันล็อกนะอยากเข้าไปสำรวจข้างใน ฉันคิดว่าคุณกันเทอร์มีกุญแจอยู่นะ คุณกันเทอร์คนที่เฝ้าพิพิธภัณฑ์อยู่นะแต่ไม่แต่คิดว่าเขามีล่ะ จะเห็นกุญแจอันเก่า ใหญ่ๆในเสื้อคลุมของเขาครั้งหนึ่ง ประตูต้นน้ำหน้าขนลุกนี่น่าใช้กับกุญแจอันนั้นได้ อุ๊ยเสียงอะไรอะ เด็กซนเด็กซน มีบางอย่างขึ้นมาอยู่ในนั้น โอ้เด็กๆกลัวแล้วตัวสั่นใหญ่เชียว ไหนดูสิโอ้โหแล้วไปยืนลงน้ำเลยนะเราซีฟู้ด เหยียบซีฟู้ด สีเหมือนซีฟู้ดจริง อ่ะเราไปเอาขวานให้โรบิน อ่ะจำไม่ผิดนะได้ไงได้ไงเจอแล้วเจอแล้ว อันนี้บริจาค Community Center อุ้ยสีทองเลยไม่อยากบริจาคเลย อุ้ยไม่สีทองเลยไม่อยากบริจาคเลย อยากขายมากกว่าหิวเงิน อี ขายก็ได้ บริจาคก็บริจาค กลับขึ้นไปขายของกัน แล้วก็เดี๋ยวเดินขวา ไป Community Center แล้วขวานไปคืน โอเค ถือว่าเป๊ะ เออลืมดูแล้วว่าสรุปเมื่อวานปลาอะไรแพงกว่า ช่างมันเลย อ่าฮะ แล้วก็นี้ เอ้ยไม่อันนี้เก็บ แล้วก็นี้เก็บ แล้วก็ลีกอะ จะได้บริจาคเลยทีเดียวครบๆไปเลย เราปลูกป่าด้านบนเลยดีไหม จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเดินไปทะเลด้วย อืมดีนะดีนะดีดี คุยกับใครอะ <laughs> อุ้ยอาบิเกล โอ้โหเว้ยผมลิขิต โอ้ไม่นะฉันคิดว่าคืนนี้พ่อของฉันต้องทำอาหารเย็นแน่ๆเลยอ้าวปีแอร์ทำอาหารไม่อร่อยเหรอ มีอาบิเกลสองดวงแบบ นำริ้ว แล้วก็เอาขวานไปคืน เธอขวานฉันเจอแล้วโลกไปทีฉันเกือบโดนตัดนิ้วเท้าไปแล้วตอนใช้ขวานอีกอันขอบคุณ อันมันมันไม่ตลกเลยนะ น่ากลัวนะเนี่ย อาบิเกลไปไหนอะ อุ้ย อาบิเกล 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 เธอไปเล่นกับไอ้หนุ่มนั่นเหรอ <gasps> บาปเป็นบาตาบาใจเหลือเกิน โอ้ย เห็นเธออยู่กับไอ้หนุ่มนั่นแล้วมันใจช่างฉันเจ็บ ถึงกับลืมบริจาคเลยเดียวเจอสาว <laughs> โอ้ย เห็นแล้วมันบาดตาบาดใจซะเหลือเกิน แต่ซัมเมอร์น่าจะต้องตกที่ทะเลอย่างเดียว เพราะว่า มันมีแซลมอนน่าจะไม่ผิดนะ ของดีสุดๆเลยแพงแพง หุ้ยได้ดาวม่วงเลยเหรอ โอ้ my god อุ้ยรักมาบาสอันนี้จำได้ว่าต้องเก็บไว้ เพราะจะมี quest ของ คุณแม่โจดีที่ต้องการ ฟองน้ำ อย่าเพิ่งหายไปนะ โอเค สวย แต่วันนี้ดวงไม่แย่ด้วย โอ้ เอาความเป็นสองอันเลย ต้องเก็บต้องเก็บ copper อ่ามันหมดแล้ว ฟองน้ำหมดแล้ว เออ เราเดินเปลี่ยนที่กันตรงนี้มันออกยาก จริงๆเดี๋ยวนี้ต้องกินให้หมดเลยเพราะว่าสิ่งที่เราต้องใช้จริงๆอะคือ seaweed มากกว่า เพราะว่า seaweed มันเอาไปทำกับปลาสเตอร์เจียนได้ โอ้ย พลังจะหมดละ แปดสี่สามสอง อ้าวมัวแต่ คำนวณเลข เฮ้ยอย่าต้องกินว่ะ อืม วันนี้ดวงดีจริงๆไกลเกิน เอ้ย นิ่งเลย อันนี้ปลาตายไปเนี่ย อืม ช่างเงียบเหงา กลางป่ากลางเขา เฮ้ยอาบิเกลไปอยู่กับผู้ชายคนนั้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกอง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 ไอ้ โลภโลภ แหวนอีเดียมไป พี่ของบริจาค ได้ของบริจาคสองอันเลย เดี๋ยวโยนในแผ่นซีดีทิ้งกันหูปลาได้เยอะมากก็ได้เพิ่งเห็น อุ้ย River Jelly อ่ามีเมื่อกี้ตอนแรกเราได้มาคือ Sea Jelly อันนี้เป็น River Jelly ต้องเปลี่ยนที่นี่แน่เลย แต่ก็เป็น Mountain Jelly เหรอ <laughs> หรือว่ามันนับรวมกันวะ ตรงนี้น่ะแถวๆ ไอ้ข้างล่างบ้านเราอะ เอ้ยหรือว่า ในถ้ำไง เคสเจลลี่เงี้ยเหรอ เออเออเออจะมีสิทธิ์อยู่ อ้าว ของเต็ม อ่ะ ไป ได้แค่นี้แหละ อุ๊ย เราขี้สงสัยไว้ดิ เฮ้ย อันนี้ของจำเป็น อืม ไม่เป็นไร เบ็ด ออกไป ตอนนี้เราร่ำรวย อุ๊ย อันนี้เรื่องบริจาค เอาอะไรวะเนี่ย อันนี้เข้ามาขุดแล้ว คงไม่หายไปไหนหรอก เออ ลืมบริจาค ไอ้จ้า อันนี้ลากมาเก็บไว้หนึ่ง อันนี้เก็บไว้ อันนี้เก็บไว้หนึ่ง บริจาค อันนี้บริจาค อ่า เก็บไว้ อ่ะ ของบริจาคอยู่นี่หมดไหม เนฟฟอร์ดิวนี่ ของเก็บ ลืมไป เอ๊ะ แต่ให้รีอาได้ เอ๊ะ รีอา เอานี้ก็พอ ที่เหลือขาย โอ้ ร่ำรวย ลากเมาส์เก็บไว้หนึ่งแล้วใช่ปะ อ่า ใช่ แล้วก็พรุ่งนี้เราไม่ตกปลา พรุ่งนี้เราจะไป เอ่อ ลงเหมือง มา รวย โอ้โห พันสี่ไง อือหือ ตัวร้อยยี่สิบห้า โอ้โห ตัวร้อยห้าสิบ เออ ตกปลาข้างบนมันรวยว่ะ หรือเพราะมันเยอะเราเลยรวยนะ <laughs>